นี่แหละครับให้มันผมเป็นได บ่ได้อวดดอก เบิ่งแย่งน้ำเบิ่งให้เบิ่งซื่อๆ เออ มาเบิ่งมาเบิ่ง เบิ่งจังซี่ละ นี่ละ บ้านเฮา นี่ละงาน มีหลายอย่างงานก็ได้ ถ้าคนเข้าใจถ้าคนเฮ็ดเป็น ผมก็ว่าอันนี้ละงาน อันนี้ก็ถ่ายรูปนี่เป็นอีกงานหนึ่งได้นี่ อืมผมได้ทั้งสองอย่างเลย อันนี้สองอย่างคนยัง มาเบิ่งสวน นี่นี่นี่อีกหม่องหนึ่ง สินำเสนอหม่องผมสิมาไลฟ์สดมาถ่ายทอด อัน นี่แหละ นี่ผมได้เฮ็ดไว้ มันเป็นหม่อง มัน ผมบ่มักอยู่ในห้องนะ บ่มักอยู่หม่องเก่ามันเป็นโพน เออมาโพนมันนอกเข้านี่แหละ ผมก็เลยมาขุดให้มัน งามๆจังซี่ติล่ะ นี่ แต่ว่ามีแม่งหยังดอกก็มานอนอยู่ นี่ผูกเปไว้นำอันนึง ผมก็เฮ็ดไปแล้วล่ะในโปรไฟล์เก่าผม มันหัก บ่ทันน้ำใจปานใด อันนั้นมันเป็นเด็กฝึกงานอยู่ มันยังบ่ทันเก่ง อันนี้ก็บ่ได้ยอมรับว่าเจ้าของเก่งดอก พอเฮ็ดได้ พอหูกดหูเก่งเขาแหละจักหน่อย เว้าง่ายๆกับพ่อใส่นั่นละ เบิ่งเบิ่งปลามันติล่ะ สิไปเบิ่งอีกข่อยสิพาเจ้าไป เผลอๆมื้อนี้ ข่อยสิพาเจ้าไปเบิ่ง หม่อง สวน บักทุเรียนลุงข่อยพร้อมเออ ข่อยก็มีลุงมีสวนบักทุเรียนนำอยู่ใด เออ สิพาไปเบิ่งเพิ่นก็ปลูกมาโดนนี่ล่ะ เพิ่นก็เฮ็ด ด้วยมือของเพิ่นเอง วิชาเพิ่นเอง ภูมิปัญญาคนเฮาเด้อยู่กับโลกโซเชียลคือกัน เพิ่นก็มักอยู่กับโลกโซเชียลคือกัน เห็นว่าความสามารถคนเฮามันบ่คือกันได ความสามารถคนเฮามันบ่คือกัน ยามมื้อแลงบ่จัก สิพาไปเบิ่ง สวนบักทุเรียนลุงข้อย มีอิหยังให้เจ้ากินมากมายอยู่ดอกเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง อืมข้อยต้องรีวิวตัวนี้ก่อน ก่อนข้อยสิ ไปได้ ของครอบครัวข้อยได้ ครอบครัวใหญ่ๆเฮา อืม อืม อยู่ทั้งโพนแห้งเลย ว่าสิมานั่งตัดคลิปนี้แหละเอ้ามาฮอดแล้วได้ถ่ายเบิ่งแต่ห้างนกมันก็ยังลงตกมาอยู่นี่สงสัยเมื่อคืนฝนสิตกแห้ง ตอนนี้ก็สิ ตอนนี้ก็สิพายางลงไป ข้างหน้า แล้วบาด มาเบิ่งปลามันอันนี้ ของป้าของลุงเพิ่นนี่ เบิ่ง ท้องให้ท้องหน้าเฮามันก็จังซี่ล่ะ ผมก็ว่ามันก็พออยู่อยู่ แต่นี่แฮงคาดว่าเฮ็ดงานแนวนี้โอ้ยแฮง แฮงมาก อยู่จั่งซี้แหล้ว เข้าท่ามันจั่งแบบว่า เปลี่ยนอยู่ตลอดนะบ่ต้องอยู่หม้องเก่า บ่ได้จำเจ เฮามันคนแนวนี้เนาะ ผู้ใดเขามักอยู่ในห้องเขาก็อยู่ในห้องใดเออคนเฮาอยู่บ่คือกัน วิธีสร้างตัวตนก็บ่คือกันได เฮ้ย นี่ละพามาย่างเบิ่งเช็คเบิ่ง หน้าหน้าหน้าฝนกันประมาณนี้แหละ นี่ข่อยมาถากหญ้าแล้ว รอบนึง ข่อยยังบ่ได้มาใส่ปุ๋ยอยู่ ตัดใบเขายังมันมันค่ำๆนี่บ่จักสิมาหว่าน อืมเพราะ วันจันทร์ก็มื้อแลงก็สิได้ เช้าแต่เว้นแหน่พุ่นนะ ว่าหั้นก็ได้ไปตัดหญ้าย้านเครื่องมันห่าง ก็เลย เซา ไป เอาห้านาทีก็พอ บ่อยากอัดหลาย นี่ใกล้จะพอครบห้านาทีแล้ว แชร์คันมักแชร์พวกนี้ก็สิบอกให้ แชร์ไปนำกลุ่มเกษตร อืม กลุ่มเกษตรกร คันสิแชร์ แชร์จั่งใดว่าซั่นติ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวสิบอก ผมเบิ่งผู้คนก่อนถ้ามีผู้คนสนใจ ผมก็สิสอน ถ้ามีผู้ใดบ่สนใจหลาย ผมก็สอนคือเก่า อืมเอาตามความเป็นจริงความตั้งใจของเราเนาะ อืมสอนทางนี้ล่ะ คนฟังบ่ฟังอันนั้นก็สิทธิ์ของเจ้า ไม่ใช่สิทธิ์ของผม ผมจะไปห้ามคุณได้ยังไงล่ะอยู่คนละที่ ดูไม่ดูผมไม่รู้เลยนะ มันเรื่องของคุณ นั่นเลยแล้วห้านาที เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ